สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องสิ่งที่คุณจะต้องทิ้งทันที เพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์ต่อการเติบโต ต่อความสงบ ต่อความก้าวหน้า หรือว่าต่อความสุขของคุณนะครับ โดยการทิ้งสิ่งที่มันเป็นภาระหน่วงเหนี่ยวคุณไว้ คุณก็จะเปิดตัวเองให้เป็นอิสระมากขึ้น ทำอะไรก็ได้ผลดีมากขึ้น และก็เติมเต็มชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะครับ ถ้าฟังแล้วอยากจะได้เนื้อหาของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความไปอ่าน เพื่อที่จะให้เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้น ก็ดูวิธีการขอไฟล์บทความไปอ่านได้ฟรี จากคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ หรือว่าจะรับฟังได้จากท้ายคลิปนะครับ สิบสี่ สิ่งที่คุณต้องทิ้งทันทีมีอะไรบ้าง หนึ่ง คุณต้องเลิกทำงานที่ไม่ทำให้คุณมีความสุข อาชีพการงานของคุณนั้นเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคุณ และหากงานนั้นไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข จิตวิญญาณของคุณก็จะค่อยๆเหี่ยวเฉาลงไปนะครับ การเลิกหรือว่าทิ้งงานที่ไม่ทำให้คุณมีความสุข ไม่ได้หมายถึงการไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ หรือว่าไม่สนใจการที่จะหาเลี้ยงชีวิตนะครับ แต่มันหมายถึงการยอมรับว่าชีวิตของคุณนั้นมีค่าเกินกว่าที่จะใช้ไปกับสิ่งที่ไม่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณอีก คุณลองนึกถึงภาพคุณตื่นมาด้วยความตื่นเต้นกับวันทำงานทุกๆวัน ทั้งวันนี้และอนาคตต่อไปข้างหน้า และรู้สึกว่าตัวเองทำสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณนะครับ เมื่อคุณปล่อย คุณทิ้ง หรือว่าคุณเลิกทำงานที่ไม่ทำให้คุณมีความสุข คุณก็จะเปิดพื้นที่ให้กับโอกาสใหม่ๆ โอกาสที่จะทำให้คุณมีความสามารถและความมุ่งมั่นที่มากขึ้นนะครับ เลือกทำสิ่งที่ทำให้คุณทำเพราะว่าอยากจะทำ ถ้ายังไม่พบสิ่งที่ให้ความรู้สึกนั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยสิ่งที่คุณควรทำก่อนเป็นอันดับแรกก็คือเลิกทำสิ่งที่คุณทำแล้วไม่เคยรู้สึกว่ามีความสุขเลยเสียก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆหาและก็เรียนรู้สิ่งที่ทำแล้วทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น คุณก็จะเจอมันในที่สุด เพียงแค่หยุดทรมานตัวเองจากงานที่ทำแล้วทำให้คุณมีความทุกข์เสียก่อน เพราะว่าความสุขเท่านั้นที่ทำให้เราพบกับความสมหวังที่แท้จริงในชีวิตนะครับ ข้อสอง คุณต้องทิ้งความคาดหวังที่ไม่อยู่บนพื้นฐานของความจริงนะครับ การยึดติดอยู่กับความคาดหวังที่มันเกินจริง มันเป็นสิ่งที่รับประกันให้คุณได้อย่างแน่นอนว่าคุณจะผิดหวัง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะทิ้งมาตรฐานที่มันมีแต่ในอุดมคติ ที่มันทำไม่ได้ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานที่คุณตั้งขึ้นมาเอง หรือว่ามาตรฐานจากคนอื่นที่คอยบอกว่าคุณต้องทำอย่างนั้น หรือว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่สมบูรณ์แบบในตัวของมันเองนะครับ และเราเองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเช่นกัน การดิ้นรนเพื่อสิ่งที่ไม่สามารถที่จะทำได้จริง ทำให้เกิดความเครียดที่ไม่จำเป็น การปล่อยความคาดหวังที่ไม่มีเหตุผลรองรับ ไม่อยู่บนพื้นฐานของความจริง จะทำให้คุณรู้สึกซาบซึ้งและก็อิ่มเอมกับความงามของช่วงเวลาปัจจุบันที่คุณอยู่ ให้ความสำคัญกับความก้าวหน้าไปทีละขั้น มากกว่าการคาดหวังว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบในชั่วข้ามคืน ตั้งเป้าหมายที่ดีต่อร่างกายและจิตใจที่เป็นไปได้จริง และเฉลิมฉลองทุกก้าวที่คุณเดินไปข้างหน้า ด้วยความคาดหวังที่มันเป็นไปได้จริง อยู่ในวิสัยที่คุณจะทำได้ด้วยทรัพยากรที่คุณมี ช่วยให้คุณชื่นชมการเดินทางของตัวเอง และบทเรียนทั้งหมดที่คุณได้เรียนรู้ระหว่างทาง โดยไม่ต้องยึดติดอยู่กับการดิ้นรนเพื่อสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง และทำไม่ได้ในชีวิตจริงนะครับ ข้อสาม คุณต้องทิ้งหรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบคู่รักในครอบครัวหรือว่าการคบหาสมาคมกับคนทุกแบบนะครับ หากว่ามันเป็นพิษมันจะดูดพลังงานทางอารมณ์ของคุณแล้วก็ขัดขวางการเติบโตส่วนตัวของคุณได้ การปล่อยมือหรือว่าทิ้งความสัมพันธ์เหล่านี้ไปนะครับ มันเป็นการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อตัวคุณเองอย่างกล้าหาญ คุณสมควรที่จะถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจในการเติบโตของคุณ เมื่อคุณปล่อยคนที่เป็นพิษ คุณก็จะได้รับพลังงาน ได้รับเวลา และได้รับอำนาจในการสั่งการตัวเองกลับคืนมา ทำให้คุณมีพื้นที่ว่างสำหรับผู้คนใหม่ๆ และสิ่งดีๆที่จะเข้ามา มันไม่ใช่เรื่องของการใจจืดใจดำ ไม่แยแสหรือว่าทิ้งคนอื่นอย่างไม่ใส่ใจเมื่อพวกเขาไม่ดีกับคุณ แต่มันเป็นการตระหนักว่าความสัมพันธ์บางอย่างอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี ให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีและความสุขของคุณ โดยเลือกที่จะคบหาเฉพาะกับคนที่คบหาหรือว่าอยู่ด้วยแล้ว เป็นผลดีต่อสติปัญญาและจิตวิญญาณของคุณเท่านั้นนะครับ ข้อสี่ คุณต้องทิ้งความกลัวความล้มเหลว ความกลัวที่จะล้มเหลวนั้นเป็นเหมือนคุกทางใจที่ขัดขวางไม่ให้คุณได้ใช้ศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ความจริงก็คือความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสำเร็จนะครับ แต่ว่ามันคือส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ จงทิ้งความกลัวประเภทนี้เสีย มันจะทำให้คุณไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าคว้าโอกาสที่ผ่านเข้ามา แล้วก็ไม่กล้ามองหาบทเรียนชีวิตที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณต้องมองความล้มเหลวเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ ความผิดพลาดทุกครั้งคือบันไดสู่การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และฉลาดขึ้น เมื่อคุณทิ้งความกลัวต่อความล้มเหลวไป คุณก็จะกล้าอนุญาตให้ตัวเองนั้นฝันใหญ่ขึ้น และก้าวเดินอย่างกล้าหาญมากขึ้น ความสำเร็จเป็นของคนที่เต็มใจล้มเหลว เพื่อที่จะปรับตัว แล้วก็ลองใหม่อีกครั้งเสมอนะครับ ข้อห้า คุณต้องทิ้งความเป็นคนที่ต้องสมบูรณ์แบบไปทุกสิ่งนะครับ ความสมบูรณ์แบบคืออุดมคติแบบผิดๆ ที่ทำให้คุณติดอยู่ในวังวนแห่งความหงุดหงิด ความจริงก็คือความสมบูรณ์แบบนั้นไม่มีอยู่จริง และการดิ้นรนเพื่อมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ดีพออยู่ตลอดเวลา จงทิ้งความต้องการที่จะให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็เปิดใจรับความสวยงามของความไม่สมบูรณ์แบบ ชีวิตนั้นซับซ้อนไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตสวยงามในตัวของมันเองนะครับ เมื่อคุณทิ้งความต้องการที่จะสมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง คุณก็จะยอมให้ตัวเองนั้นเป็นมนุษย์คนหนึ่ง มนุษย์ที่มีโอกาสทำผิดพลาดได้ แต่ก็เติบโตจากความผิดพลาดนั้นได้เช่นกัน ความก้าวหน้าไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบในครั้งเดียว แต่คือสิ่งที่นำคุณไปสู่ความพอใจและความสำเร็จในชีวิตนะครับ หก คุณต้องทิ้งความรู้สึกอับอาย ความอับอายเป็นภาระทางอารมณ์ที่หนักหน่วงที่ขัดขวางไม่ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นความอับอายที่เกิดจากความผิดพลาดในอดีต ความอับอายที่ทำไม่ได้ตามความคาดหวังของสังคม หรือว่าความอับอายที่คุณคิดไปเองว่าตัวเองไม่ดีพอ สู้คนอื่นไม่ได้ ไร้ความสามารถ นาทีนี้เลยคือเวลาที่คุณจะต้องปล่อยมันไป ความอับอายจะคอยขัดขวางไม่ให้คุณยอมรับตัวตนที่แท้จริงของคุณ เมื่อคุณทิ้งความอับอาย คุณก็จะรู้ว่าคุณเองก็คู่ควรกับความรักและการยอมรับในฐานะคนคนหนึ่ง คุณมีข้อบกพร่องและข้อดีอยู่ในตัวเหมือนคนทั่วไป คุณต้องเข้าใจว่าทุกคนมีโอกาสทำผิดพลาดรวมทั้งคุณด้วย และความผิดพลาดหรือความล้มเหลวอะไรก็ตาม ไม่ได้กำหนดคุณค่าของคุณ ปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนแห่งความอับอาย เปิดประตูให้ตัวเอง และก้าวสู่แสงสว่างแห่งความเมตตากรุณาต่อตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างอิสระในฐานะคนที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งของโลกใบนี้นะครับ ข้อ เจ็ด คุณต้องทิ้งนิสัยแย่ๆที่คอยฉุดรั้งคุณไว้ นิสัยคือสิ่งที่กำหนดชีวิตของคุณ และนิสัยแย่ๆคืออุปสรรคต่อความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการผัดวันประกันพรุ่ง การกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ หรือการมักจะคิดในแง่ลบเป็นต้นนะครับ การทิ้งนิสัยแย่ๆเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเติบโตของคนทุกคน นิสัยเหล่านี้อาจจะเคยให้ความสบายใจแก่คุณในอดีตที่ผ่านมา แต่มันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวตนที่สูงขึ้นไปอีกของคุณอีกต่อไป การปล่อยนิสัยแย่ๆพวกนั้นไป จะทำให้คุณมีพื้นที่สำหรับพฤติกรรมใหม่ๆที่เป็นบวก ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และค่านิยมของคุณ ขั้นตอนการทิ้งนิสัยแย่ๆ ต้องการวินัยอย่างเข้มข้น และการตระหนักรู้ในตัวเองที่กระจ่างแจ้ง แน่นอนว่ามันมักจะใช้เวลาในการฝึกฝน แต่รางวัลที่คุณจะได้ก็คือชีวิตที่มีสุขภาพดี ประสบความสำเร็จ และมีความสุขมากขึ้น ดังนั้น ทิ้งนิสัยแย่ๆที่คอยฉุดรั้งคุณไว้ไปเสียนะครับ ข้อ แปด คุณต้องทิ้งการพูดกับตัวเองในแง่ลบ คำพูดที่คุณพูดกับตัวเองมีความสำคัญมากชนิดที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง การพูดในแง่ลบเกี่ยวกับตัวเองจะบั่นทอนความมั่นใจของคุณ และทำให้คุณไม่สามารถที่จะบรรลุศักยภาพที่แท้จริงของคุณได้ ถึงเวลาแล้วที่จะปิดปากเสียงวิจารณ์ด้านลบ คำดูถูกเหยียบย่ำตัวคุณที่มาจากภายในของตัวคุณเอง ที่มันก้องอยู่ในหัวของคุณอยู่ตลอดเวลา และแทนที่คำพูดที่เป็นอันตรายพวกนั้นด้วยคำพูดที่ยืนยันถึงความรัก ความเข้มแข็ง ความมั่นใจ และความสามารถที่คุณมี คุณสมควรได้รับความเมตตาและกำลังใจจากตัวคุณเอง เหมือนกับที่คุณให้คนที่คุณรักมากที่สุด การทิ้งการพูดในแง่ลบเกี่ยวกับตัวเองจะทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อจิตใจของตัวเอง มันเป็นรากฐานของความสัมพันธ์อื่นๆทั้งหมด จงพูดกับตัวเองในแบบที่คุณจะพูดกับคนที่คุณรักสุดหัวใจ เพราะว่าคุณคู่ควรกับสิ่งนั้นไม่น้อยกว่าใครในโลกนี้นะครับ ข้อ เก้า คุณต้องพาตัวเองออกจากเพื่อนที่เอาเปรียบคุณ มิตรภาพควรเกิดขึ้นร่วมกัน ควรสร้างขึ้นจากความเคารพ ความรัก และการสนับสนุนกันทั้งสองฝ่าย รับและให้อย่างสมดุล หากคุณพบว่าตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นฝ่ายให้ แต่แทบไม่ได้รับอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภายนอกหรือว่าเรื่องภายใน ก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อยพวกเขาไป เพื่อนที่ใช้ประโยชน์จากความใจดีของคุณไม่ใช่เพื่อนแท้ การปล่อยพวกเขาไปจะทำให้คุณได้โอกาสและได้เวลากลับคืนมา เพื่อที่จะเอามันไปใช้ให้ตัวเองได้อยู่ท่ามกลางคนที่เห็นคุณค่าและชื่นชมคุณจริงๆ อย่ากลัวที่จะสูญเสียความสัมพันธ์ที่คุณถูกเอาเปรียบ แต่ให้มุ่งเน้นไปที่การสร้างความสัมพันธ์ที่มีการตอบแทนกัน เพื่อนแท้จะคอยให้กำลังใจคุณและอยู่เคียงข้างคุณเมื่อคุณต้องการพวกเขา เช่นเดียวกับที่คุณอยู่เคียงข้างพวกเขาในเวลาที่พวกเขาต้องการคุณ ข้อสิบ คุณต้องทิ้งความรู้สึกที่ว่าคุณต้องมีคนยอมรับและชื่นชมจึงจะมีความสุขได้ การแสวงหาการยอมรับจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องที่เหนื่อยและไม่ยั่งยืน การยอมรับที่คุณต้องการมากที่สุดก็คือการยอมรับตัวเองจากภายในของตัวเอง ทิ้งความต้องการการยอมรับจากภายนอก ยอมรับคุณค่าของคุณโดยไม่ต้องได้รับคำชมเชยหรือการยอมรับจากคนอื่น ถ้าจะมีก็ให้มันเป็นเพียงของแถมในชีวิตที่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่สำคัญอะไรเลย คุณค่าของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยวิธีที่คนอื่นมองคุณ แต่ว่ามันหยั่งรากลึกในความเป็นตัวของตัวเอง ในความสามารถในความเข้มแข็งภายในของคุณ การทิ้งความต้องการประเภทนี้จะทำให้คุณมีพลังที่จะใช้ชีวิตตามตัวตนที่แท้จริงของคุณ สร้างชีวิตที่ขึ้นอยู่กับการเติมเต็มชีวิตส่วนตัว มากกว่าการตัดสินจากคนภายนอกนะครับ ข้อ สิบเอ็ด คุณต้องทิ้งความรู้สึกผิด เสียใจหรือว่าโกรธเคืองต่อเหตุการณ์ในอดีต ข้อนี้คล้ายๆกับการอับอายที่คุณต้องทิ้ง แต่ความอับอายคือความรู้สึกที่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนความรู้สึกผิด ความเสียใจ หรือความโกรธเคืองต่อเหตุการณ์ในอดีต เป็นเรื่องภายในใจของคุณคนเดียว การจมอยู่กับอดีตซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เสียใจหรือว่าโกรธเคือง ทำให้คุณไม่สามารถที่จะมีความสุขกับปัจจุบันของคุณได้ อารมณ์พวกนี้ทำให้คุณติดอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องปล่อยมันไป ให้อภัยตัวเอง ทิ้งความรู้สึกผิด ความเสียใจ และความโกรธเคืองต่อความผิดพลาด ให้เข้าใจว่าคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่คุณสามารถเลือกได้ว่าอดีตจะส่งผลต่อคุณอย่างไร การปลดปล่อยตัวเองออกจากอารมณ์เหล่านี้ จะเปิดพื้นที่สำหรับการรักษาตัวเองและเติบโตต่อไป อดีตได้ผ่านไปแล้ว พลังและความสุขของคุณอยู่ในสิ่งที่คุณเลือกทำในวันนี้ ข้อ สิบสอง คุณต้องทิ้งนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันประกันพรุ่งเป็นโจรขโมยเวลา การเลื่อนที่จะลงมือทำออกไป ก็เท่ากับว่าคุณกำลังเลื่อนความสำเร็จและความก้าวหน้าของตัวเองออกไป การทิ้งการผัดวันประกันพรุ่งให้สำเร็จ คุณต้องรู้และเข้าใจอย่างชัดเจนว่า คุณจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเวลาที่สมบูรณ์แบบในการเริ่มต้น เวลาที่ดีก็คือตอนนี้เลย อย่ารอเวลาที่สมบูรณ์แบบ มันไม่มีอยู่จริง ให้ทำทันที แบ่งงานออกเป็นขั้นตอนเล็กๆที่คุณจัดการได้ แล้วก็ทำไปทีละอย่าง การเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งแม้ในเรื่องเล็กน้อย จะสร้างแรงผลักดันทีละเล็กทีละน้อย และแรงผลักดันนั้นจะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ จนนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้ในที่สุด ยิ่งคุณรอช้า ยิ่งคุณผัดผ่อนไปทีละวัน ทีละเดือน ทีละปี ความฝันของคุณก็ยิ่งห่างไกลออกไปเป็นจำนวนเท่ากัน ลงมือทำตั้งแต่วันนี้และคุณจะพบว่าคุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากขึ้นด้วยความพยายามแต่ละครั้ง ข้อ สิบสาม คุณต้องทิ้งสิ่งรบกวนใจทุกอย่าง ทุกวันนี้สิ่งรบกวนมีอยู่ทุกที่และดึงคุณให้ห่างจากสิ่งที่สำคัญจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลมีเดีย ภารกิจหรือว่ากิจกรรมที่ไม่จำเป็นที่คุณถูกสังคมหรือว่าถูกใครก็ไม่รู้ หลอกล่อว่าทำแล้วทันสมัย หรือว่าทำแล้วดูเหมือนคนประสบความสำเร็จเขาทำกัน หรือความบันเทิงที่ไร้สาระแก่นสารที่มากเกินไป จนเลยระดับของคำว่าพักผ่อนหย่อนใจ สิ่งรบกวนใจจะลดความสนใจของคุณ และทำให้คุณเสียเวลา จงทิ้งสิ่งรบกวนใจโดยกำหนดลำดับความสำคัญและสร้างขอบเขตที่ชัดเจน มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น และทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอม เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณ และการกำจัดสิ่งรบกวนใจออกไป จะทำให้คุณมีพลังงานเหลือเอาไว้ทำในสิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับคุณ ซึ่งมันจะทำให้ชีวิตของคุณมีคุณภาพ และทำอะไรๆได้ตามเป้าหมายมากขึ้นนะครับ ข้อ สิบสี่ คุณต้องทิ้งความเชื่อที่คอยจำกัดศักยภาพของคุณ ความเชื่อที่คุณมีเกี่ยวกับศักยภาพความสามารถของคุณ จะกำหนดความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณโดยตรง หากคุณเชื่อว่าคุณไม่มีความสามารถ คุณก็จะทำในลักษณะที่ยืนยันความเชื่อนั้น การทิ้งความเชื่อที่จำกัดตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของคุณ จงแทนที่ความสงสัยเหล่านั้นด้วยคำยืนยันว่ามันเป็นไปได้ คุณสามารถทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่ได้ แต่คุณต้องเชื่อก่อนเท่านั้น ปลดปล่อยตัวเองออกจากข้อจำกัดที่คุณสร้างขึ้นเอง แล้วขังตัวเองเอาไว้ในนั้น แล้วเชื่อมั่นในความสามารถของคุณที่จะเติบโต เรียนรู้และประสบความสำเร็จ สิ่งเดียวที่ขวางกั้นระหว่างคุณกับความฝันของคุณเอาไว้ ก็คือความเชื่อของคุณเองที่ว่าคุณไม่สามารถทำความฝันนั้นให้กลายเป็นจริงได้ ดังนั้นเมื่อคุณมีความเชื่ออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถจงทิ้งมันไป นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะอ่านบทความหรือว่าเนื้อหาที่ใช้เป็นสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ก็จะมีเป็นไฟล์ให้ขอไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยสามารถที่จะขอได้ท่านละ หนึ่งถึงสาม อี พี นะครับ และถ้าอยากจะอ่านเนื้อหาของทุกคลิปในช่องนี้ให้ครบทั้งหมด ก็สามารถสนับสนุนโดยผ่านการซื้อได้จากร้านค้าของทางช่องที่เห็นอยู่ทางด้านล่างของคลิปนี้นะครับ หรือว่าจะอ่านวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปที่แจ้งเอาไว้ด้านล่างนะครับ หรืออีกวิธีก็คือการสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่นี้ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อดูรายละเอียดการขอไฟล์บทความหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ